สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับแล้ววันนี้ครับในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบคุณคำพันธ์แก้วมาครับหรือเจ้าของสองไร่สโลไลท์ฟาร์มครับที่เปลี่ยนอาชีพจากวิศวกรรมครับไปสู่เกษตรกรรมโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
เมื่อก่อนผมเป็นวิศวกรโรงงานครับเป็น วิศวกรอยู่โรงงานยานยนต์นะก็เป็น training ด้วยผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับพ่อแม่ก็ทำนาทำไร่มาก่อนแต่ว่าด้วยตอนเด็กนี่เราไม่ชอบเพราะว่ามันดูแล้วเหนื่อยแต่พอพอเราแบบอยากจะมีอาชีพอิสระทำเนี่ย ต้นทุนที่ดีที่สุดคือการทำเกษตรเราก็เลยคิดว่าเราลองไปศึกษาดูพอลงมือทำจริงๆอ่ะมันกลับกลายเป็นว่ามันสนุกแล้วก็มันก็เห็นช่องทางในการหารายได้ด้วยตอนนั้นคือ คิดว่าอยากจะหา ธุรกิจอะไรทำแบบเล็กๆครับก็เลยมองเรื่องของเกษตรเนี่ยมันน่าจะเป็นการทำที่มีต้นทุนต่ำที่สุดก็เลยลองไปศึกษาดูเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริอะไรเงี้ยครับก็สนใจก็เลย หาซื้อที่ลองทำดูครับ ด้วยที่เราแบบว่าเราต้องหาซื้อที่เพื่อมาทำนะครับเราก็เลยตะเวนหาใกล้ๆกับบริษัท ทีนี้พอพอหาพอหาที่ไปที่มามันไปได้ที่ในขนาดสองไร่พอดีเลยอ่า ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราอะอยากจะมีชีวิต slow life ด้วยก็เลยก็เลยอ่าเราจะตั้งชื่อฟาร์มเราว่าอะไร ก็เลยใช้คำว่า slow life กับพื้นที่สองไร่ที่เราได้มานี่แหละก็เลยกลายเป็นสองไร่สโลไลท์ฟาร์มครับ ตอนแรกผมเนี่ยไปศึกษามันมีหลักการด้วยกันสี่หลักการนะแต่ทีนี้ไอ้ที่มันเหมาะกับเราเนี่ยมันน่าจะเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ตัวเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเขาบอกว่าในพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้แบ่งออกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงขุดบ่อเลี้ยงปลาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบ้านผมก็เลยคิดว่าไอ้เนี่ยทฤษฎีเนี้ยเหมาะกับพื้นที่ผมเพราะว่าแปลงผมมันเล็กก็เลยเลือกที่ใช้เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ วิธีการออกแบบนะครับคือมันจะไม่ตายตัวมันต้องไปดูว่า พื้นที่ของแต่ละแปลงอ่ะมันเป็นลักษณะของพื้นที่ยังไงเป็นแนวยาวเป็นแนวกว้างหรือเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นทรงอะไรเงี้ยเราต้องไปเห็นสถานที่จริงเพราะฉะนั้นการออกแบบมันต้อง คำนึงถึง พื้นที่นั้นว่าพื้นที่เป็นยังไงถึงจะออกแบบได้ครับ ด้วยที่เราแบบว่าเราพัฒนาตัวเองอยากเราเราจากเป็นที่เกษตรธรรมดาเนี่ยเราพัฒนาแล้วเราคิดทฤษฎี farm business model ขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องทำเป็นลักษณะของการทำเป็นคาเฟ่เพื่อที่จะได้ขายผักในบ้านแล้วก็ทำเป็นฟาร์มสเตย์นะครับฟาร์มสเตย์เพื่อให้มีรายได้จากการที่มีคนมาพัก ทีนี้องค์ประกอบของของธุรกิจเนี่ยมันจะต้องใช้พื้นที่ที่มีความแบบว่าเป็น เป็น กิมมิคด้วยให้มันมีความสวยความอะไรเงี้ยครับก็เลยว่า จากจุดเดิมของเราเนี่ยเราคิดว่ามันคงแบบ ไม่มีอะไรที่น่าสนใจและเราก็เลยมามองหาที่แปลงนี้ที่มันมี โค้งน้ำที่มันมีความสวยงามของแม่น้ำเงี้ยครับ แล้วก็มันก็จะเป็นจุดขายเราก็เลยเลือกที่เลือกที่จะย้ายมาแล้วก็มาหาที่แปลงนี้ที่บางบานก็ได้แปลงนี้มาครับ ตอนนั้นเราคิดอย่างเดียวเลยว่าเราจะทำเกษตรยังไงเนี่ยให้มันขายสินค้าเกษตรได้แล้วเราจะเลือก พวกพืช พืชอะไรที่เราจะมาเป็นพืชหลักเป็น product หลักในการที่เราจะจะมาทำเป็น มาสร้างรายได้ให้เรานะด้วยด้วยความที่เราเป็นวิศวกรนะเราก็ต้องคิดในเรื่องของของเรื่องพวกนี้ทีนี้ จุดเริ่มต้นตอนนั้นก็เริ่มด้วยการทำแบบเราปลูกข้าวเราก็ลองปลูกเองอ่าแล้วก็ปลูกแปลงเล็กๆอย่างเงี้ยพอเราได้ข้าวมาก็มีคนสนใจที่จะที่จะมาซื้อ สินค้าของเราก็เริ่มขายได้ปลูกกล้วย ก็เริ่มขายได้เพราะว่าตอนในมันจุดขายมันน่าจะเป็นที่เราชอบทำ landscape ด้วยเวลาเราทำเราชอบจัดสวนแบบเราไม่ชอบสวนที่มันแบบไม่ไม่ไม่มีเอกลักษณ์เราชอบความสวยงาม เราก็เลยทำสวนที่มันที่มันใช้ได้จริงแล้วก็ให้มันมีความสวยงามด้วย ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปของคนที่แบบว่าเข้ามาเที่ยวที่สวนเรา อาพอคนมาปุ๊บเนี่ยนอกจากเราจะขายสินค้าได้แล้วเนี่ย มันมันก็ยังทำให้เราแบบสามารถที่จะแปรรูปสินค้ามาเป็นพวกอาหาร มาเป็นพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เรามีรายได้ได้อีกครับกิจกรรมของเรานะที่ ที่ที่เดิมกับที่ใหม่เนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็ ก็ถ้าเป็นคนมาพักเนี่ยก็จะมีเก็บผักไปทำกับข้าวแล้วเราก็จะมีสอนทำ landscape มี มีเกี่ยวกับการเก็บไข่แล้วก็ทำพิซซ่าเตาดินอะไรเงี้ยครับ ความพิเศษของพิซซ่าเราก็คือเป็นพิซซ่าที่ว่าเราใช้เตาที่ปั้นจากดินนะอันนี้คือเป็นเตาแบบ เป็นดินผสมแกลบผสมทรายนะอันนี้เป็นหน้าดิน ที่เราเอาขึ้นมาปั้นไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าแบบโบราณข้างในก็จะเป็น เป็นฟืนนะฮะที่เราเตรียมไว้เนี่ยพวกนี้คือฟืนทั้งหมดเลยฟืนเราก็เลือกใช้ไม้ที่เป็นไม้แบบ ไม้ที่เรามีนะ ความพิเศษของมันเนี่ยเวลาที่เราอบพิซซ่าเข้าไปนะครับมันจะมีกลิ่นหอมนะกลิ่นหอมของของแบบ ของฟืนอ่านะฮะ อันนี้คือตัวแป้งพิซซ่านะครับเป็นแป้งสูตรเราเป็นแบบแป้งบางกรอบนะฮะเรา ปั้นไว้หมักไว้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ อ่าเราต้องทำไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงในการที่จะเอามาใช้นะครับ อันนี้เรา พอแป้งได้ปุ๊บเราก็มามารีดให้ให้บางนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาใส่เข้าไปในเตาสูตรเราคือใส่เตาก่อนเพื่อทำให้แป้งเนี่ยมันเป็นแบบสูตรบางกรอบนะครับ ใส่เข้าไป พอเราใส่แป้งเข้าไปปุ๊บเนี่ยอันนี้เราจะผิงไม่นานเราจะดูว่าแป้งมันเริ่มมี texture ในการที่แบบว่ามันมีพองขึ้นแล้วเริ่ม อันนี้ครับพองขึ้นละ อ่า นี่ฮะเนี่ยอ่า เราต้องพองประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราจะเอาไปท็อปปิ้งอีกทีหนึ่งเวลาลูกค้าหรือเราต้องการที่จะทานหน้าไหนเราก็ท็อปปิ้งอีกทีหนึ่งเราใส่ซอสใส่หน้าที่เราต้องการนะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่เรย์ การ์เดนท์ครับไปพบกับแนวคิดครับการใช้นวัตกรรมของเครื่องจักรครับในการช่วยพัฒนาปุ๋ยหมักแล้วก็ดินปลูกครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ถามว่าความรู้เรื่องการเกษตรมีไหม จริงๆแล้วเนี่ย โดยโดยธรรมชาติคนไทยเราเนี่ยส่วนมาก ก็จะเรียนรู้จากบรรพบุรุษนะผมก็มาจากลูกของ เกษตรกรเพราะฉะนั้นมันก็มีอยู่ในในสายเลือดนะครับโดย โดยโดยธรรมชาติอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ ก็ตอนแรกทำก็ลองผิดลองถูกกันนะครับ ปลูกตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างเสียหายนะครับก็ลองใหม่แต่ว่า เราก็ต้องยอมรับนะเราอายุเยอะมากขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็ไม่สามารถทำได้ตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องมีคนอื่นมาช่วยทีนี้ถ้าคนอื่นมาช่วยเนี่ย เราเองเราก็ไม่ผมก็คิดว่าผมก็ไม่อยากจะเป็น อะไรอ่ะ เป็นภาระที่จะเหมือนกับที่เราทำงานประจำที่เราจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ก็พยายามที่จะหาต้นไม้ที่มันลูกน้องก็ดูแลง่าย นะไม่เป็นภาระไม่ต้อง คล้ายๆกับเอาใจใส่จนเกินไปก็เลือก ปลูกต้นไม้ที่มัน มัน ดูแลไม่ยากนะครับก็ปลูกมะม่วงแล้วก็พอ เลือกมะม่วงเราก็ดูว่ามะม่วงอะไรที่คนเขาไม่ค่อยปลูกกัน ก็ไปดูใน เฟซบุ๊กบ้างอะไรบ้างก็เห็นว่ามะม่วงพันธุ์ มันขุนศรีเนี่ยนะครับมันเป็นมะม่วงดั้งเดิมของของเมืองนนท์ด้วยนะครับ ผมก็ลองไป หาซื้อพันธุ์มาแล้วก็มาลองปลูกแล้วมันก็ พัฒนามาจนจนปัจจุบันนี้นะครับ วิธีทำดินของที่นี่เนี่ยคือถ้าดูรอบๆเนี่ยนะครับ ผมมีใบไม้เยอะมากเลยนะครับ แล้วไม้ใบไม้พวกนี้มันจะมีใบร่วง เต็มไปหมดนะครับ เอ่อเราก็เห็นว่า เมื่อก่อนเราก็เอาไปเผานะครับ พอ เราคิดว่าเออ เอามาใช้ประโยชน์ผมก็บอกให้ลูกน้องเนี่ย เอ่อ ลองเอาไปหมักดูนะครับตอนแรกๆเราก็ไปเปิด ดูวิธีการหมักนะครับ ซึ่งก็มีหลายวิธีนะครับมีกูรูที่สอนวิธีการทำปุ๋ยหมักเนี่ย เยอะมากนะแต่ว่าผมก็คิดว่าเราก็ทำตามที่เราถนัดแล้วกัน นะครับก็เอาใบไม้ไปกองกองแล้วก็ พอดีผมซื้อ แผ่นเรียบมาแล้วก็เอามากั้น นะครับผมไม่ได้กองแบบที่เขาทำทั่วไปทั่วไปเขาจะกองแล้วก็ก็ใช้ใช้กลับ ดินเอ้ยกลับใบไม้อะไรพวกนี้อยู่เรื่อยๆ ผมก็คิดว่าเรา อย่างนั้นมันใช้แรงงานคนเยอะแล้วก็ บางบางบางที่เนี่ยเขาก็ใช้แมคโครด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งผมคิดว่ามันมันไม่ใช่ แนวทางของเราผมก็ เอาไปหมักใช้ทำกระบะนะครับเริ่มจากกระบะสองกระบะ พอเต็มกระบะเราก็คือตอนที่เราวางเนี่ยเราวางเป็นชั้นๆนะครับดินชั้นแรกแล้วก็ชั้นต่อมาก็เป็นปุ๋ยคอก นะสามชั้นก็เป็นขนมชั้นนะครับนะชั้นแรกชั้นสองสลับกันไป นะอย่างละสามชั้น แล้วก็ หลังจากนั้นก็ ใช้ ปุ๋ย น้ำ อี เอ็ม อะครับเราหมักน้ำ อี เอ็ม เราก็ไปราด นะครับแล้วก็ เดินสายน้ำ สปริงเกอร์นะครับให้มัน ให้มันแฉะเปิดให้มันน้ำมันมันมันไหล ให้ต้นไอ้ใบไม้เนี่ยมันเปียกอยู่เรื่อยๆ สองสามวันครั้งอะไรเงี้ยนะครับ ก็หมักอย่างนี้มา ได้ระยะหนึ่งก็เอามาใช้นะครับใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับถึงเอามาใช้ได้ นวัตกรรมคิดว่าน่าจะ เรียกว่าใช้ อยู่เนี่ย คือตอนตอนแรกๆเนี่ย ผมเห็นว่าเวลาเราเราหมักแล้วเนี่ยใบไม้เนี่ย ถึงแม้ว่ามันได้รับการหมักจริงแต่มันไม่ได้ ไม่ได้กลายเป็นดินร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังบางทีมันยังเป็นใบเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้มันละเอียดขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ผสมกับดินได้ดีเนี่ยผมก็ไป ดูเครื่องที่เขาใช้บด นะครับ ก็ไปซื้อเครื่องมา แล้วก็เอา ใบไม้ที่เราหมักแล้ว ห้าหก เดือนเนี่ยนะครับผสมกับ หน้าดินแล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องบด ผสมนะครับมันก็ออกมาเป็นดินที่คล้ายๆกับมันร่วนนะครับมันมันมันเป็นดินที่เม็ดไม่ใหญ่แล้วไม่มีใบไม้เป็นใบๆอยู่ ก็ก็อันเนี้ยถือว่าเป็นนวัตกรรมแล้วก็การใช้ สปริงเกอร์นะครับหรือว่า เครื่อง บางทีสมัยที่ผมไปดูเขาทำเนี่ยนะครับเขาก็ใช้คนหรือใช้รถแมคโครในการที่จะกลับให้มัน เกิดการย่อยสลายได้ดีขึ้นเนี่ยผมก็ไปซื้อเครื่องคล้ายๆเจาะ เครื่องเจาะนะที่เขาใช้เจาะเจาะดินน่ะ ก็เอามาเจาะ ไอ้พวกเนี้ยเป็นหลุมๆเป็น ถือคนเดียวก็เจาะไปเจาะไปให้มันเป็นรูไปเพื่อเพื่อให้อากาศมันเข้าแล้วการย่อยสลายมันดีขึ้นอันนั้นน่ะน่าว่าจะว่าเป็นนวัตกรรมก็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 อาจจะ เป็นการคิดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มี อะไรครับ หลัก ที่เรามองก็ก็เป็นเรื่องของเอ่อเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแล้วก็ทำแล้วมันก็ออกมาได้ผลดีแค่นั้นเองครับคือใช้ใช้ความเป็นธรรมชาติใช้ ความ คิดของเราที่เราอยู่กับมันทุกวันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออถ้าทำอย่างนั้นมันน่าจะดีอย่างนี้น่าจะดีแล้วก็ลองผิดลองถูกกันนะครับอันนี้คือคือหลักมัน
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกระบวนการจัดการขยะของเสีย Zero Waste ครับกันที่ สามสิบสอง บักฟาร์มครับที่นี่ครับได้มีการเลี้ยงจิ้งหรีดครับและมีการจัดการขยะอย่างครบวงจรครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ก็จากที่ได้ศึกษามานะฮะการเลี้ยงในแนวราบ ในแนวราบเนี่ยอาจจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือต้นทุนถูกเพราะว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะฮะแต่อาจจะมีข้อที่เสียเปรียบ อยู่อย่างหนึ่งก็คือในตู้เขาเนี่ยเขาสามารถจะ กักเก็บแก๊ส ทำให้สุขภาพของแมลง อาจจะไม่ อา อาจจะ เกิดแก๊สแล้วเกิดการเจ็บป่วยได้ง่ายหรือการระบายความชื้นอาจจะไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยพยายามออกแบบตู้ในแนวตั้งเพื่อลดหรือแก้ปัญหาพวกนั้นให้หมดเรื่องของความชื้นตอนนี้เรามีหน้าต่างสองด้านเนี่ย โอเคอากาศถ่ายเทได้สะดวก อ่าแล้วก็เรื่องของตัวแมลงในที่หลบซ่อนเราจะมีจำนวนชิ้นของแผงไข่ที่ใช้เป็นที่หลบซ่อนเขาเนี่ยใส่ได้เยอะขึ้นพอได้เยอะขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือผลผลิตมันก็จะเยอะไปด้วยครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่แตกต่างก็คือเราใช้พื้นที่คุ้มกว่าด้วยเราใช้พื้นที่ในแนวสูงได้ ถ้าในแนวราบเนี่ยก็จะเปลืองพื้นที่มากกว่าครับ ข้อจำกัดของแนวสูงคือสิ่งที่เราต้องใช้คืออุปกรณ์ก็จะเยอะขึ้นเช่นอุปกรณ์ในการให้อาหารก็จะต้องมีอุปกรณ์พิเศษขึ้นเช่นเป็นมอเตอร์เป็นท่อเป็นอ่าออเกอร์อะไรอย่างนี้ฮะหลายๆอย่างหลายๆอย่างที่เราต้องนำมาใช้แต่สิ่งที่เรานำมาใช้เนี่ยเพื่อลดแรงงานคน คือในแต่ละวันในฟาร์มของเราเนี่ยณปัจจุบันนี้เราสามารถ ไม่ต้องมีคนเข้ามาเลยสมมุติว่ามีวันหยุดอยู่ทั้งหมดสี่วันอย่างนี้นะฮะสงกรานต์ปีใหม่เนี่ยเราไม่ต้องเข้ามาเลย เราเตรียมอาหารเทไว้ให้เขาให้เพียงพอสำหรับสี่วันแล้วเราก็ไม่ต้องเข้ามาแมลงก็สามารถอยู่ได้ครับ ครับสารอาหารจากจิ้งหรีดเนี่ย จากผลการวิเคราะห์ที่เราได้ศึกษามาด้วยนะครับจากข้อมูลที่มีนี่คือ ทุกอย่างมันเป็นประโยชน์ทั้งหมดเลยโปรตีนสูงถึงประมาณ อย่างของเราเนี่ยเราส่งวิเคราะห์ได้ถึงเจ็ด หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในในตัวที่อบแห้งแล้วนะครับแล้วก็มีโอเมก้าสาม หก เก้ามีคาร์โบไฮเดรต มีวิตามิน หลายๆอย่างคือทุกอย่างเป็นเป็นข้อดีทั้งนั้นเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีเป็นพรีไบโอติกด้วยก็คือ ตัวจิ้งหรีดเนี่ยเขาจะมีในส่วนของเปลือกแข็งของเขาถ้าเราใช้ตัวนี้ไปบดเป็นผงแล้วก็เอาไปทานเนี่ยสามารถเป็นอาหารของ จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเราได้ครับ เรื่องของการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อม ตรงส่วนนี้เนี่ยจะค่อนข้างง่ายมากเนื่องจากว่าของเสียที่ออกจากระบบเนี่ยแทบจะไม่มีเลยคือการสิ่งที่เข้ามาก็จะเป็นแค่อาหารจิ้งหรีดนะฮะ ในส่วนของสิ่งที่ออกไปก็คือมูลจิ้งหรีดมูลจิ้งหรีดอันนี้นี่คือปัจจุบันเนี่ยเราก็มีสวนเขาก็มารับซื้อทั้งหมดอยู่แล้ว เอาไปใช้เป็นปุ๋ย แล้วก็มีบางส่วนก็เป็นอาหารปลาก็มี ในส่วนของมูลเนี่ยเราก็ต้องพอออกจากการจับในแต่ละครั้งส่วนที่ออกเป็นของเสียออกไปก็คือมูลจิ้งหรีดนอกนั้นก็จะไม่มีอะไรออกจากระบบเลย จะมีเรื่องของเสียงก็เล็กน้อยซึ่งเสียงของจิ้งหรีดเนี่ยมันจะเกิดก็ต่อเมื่อ ก่อนที่เราจะจับเขาประมาณสัก สองสาม วัน ก็คือช่วงที่เขา ผสมพันธุ์ พอผสมพันธุ์ปุ๊บเราลองไข่แล้วเราก็จับละแต่จิ้งหรีดที่เลี้ยงตั้งแต่อายุตั้งแต่หนึ่งวันจนถึง อ่าสามสิบห้าวัน สามสิบวันเนี่ยเขาจะไม่มีเสียง แต่วันนี้ที่เรามาเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงเยอะหน่อยเพราะว่ากำลังทยอยจับทยอยจับ แต่เสียงภายนอกก็จะน้อยครับ ถ้าเป็นลักษณะของการประสบผลสำเร็จเนี่ย เราต้องตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นก่อนมุ่งมั่นว่าเราจะเลี้ยงจิ้งหรีด ปัญหาจะเกิดเราก็ต้องแก้ไม่รู้ว่าปัญหาเรื่องอะไรก็ตามนะในส่วนของเราเองเราก็ มีประสบการณ์น้อยนะเรื่องจิ้งหรีดไม่มีเลยเนี่ยตั้งแต่ เราเราทำมาประมาณสองปีกว่าเริ่มต้นเนี่ยเราไม่มีเลยเราแค่ทดลองเลี้ยงของเราเองแล้วก็ดูในสิ่งพยายามสังเกตว่าจิ้งหรีดเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ความชื้นแบบไหนที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะมีการจัดการบ้างเช่นบางช่วงอาจจะเป็นการให้น้ำอย่างเหมาะสมไม่ไม่ให้มากเกินไปจนหกเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งปัญหาทุกอย่างถ้าเราแก้แล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะนิ่ง แก้ไปทีละอย่างทีละอย่างเรื่อยๆแล้วต้องมุ่งมั่นมุ่งมั่นกับการเลี้ยงของเขาไม่ใช่ว่าเจอปัญหาแล้วถอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ ถ้าเขาตาย เราก็ควรจะดูว่าเขาตายจากอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยเราเจอปัญหาเรื่องตายก็คือเราปล่อยไว้แล้วก็ลองไข่เยอะไป ซึ่งเขาได้อายุของเขาแล้วเรายังไม่จับเขาเอาละตอนนี้เขาจะเริ่มทยอยตายไอ้ปัญหาพวกนี้เราก็แก้โดยการจับเขาให้เร็วขึ้นนะครับปัญหาพวกนั้นก็หมดไปครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของสุขใจที่พอเพียงวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณวิไล อินธนูครับซึ่งอาจารย์ครับได้มีการศึกษาเกี่ยวกับเชื้อราปฏิปักษ์ไตรโคเดอร์มาครับแล้วก็มีความสุขในการทำการวิจัยทางด้านการเกษตรครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ถ้าพูดถึงงานวิจัยทางด้านเชื้อราไตรโคเดอร์มาจริงๆเลยนะคะ ก็เริ่มเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ สี่สิบ ปีมาแล้วนะคะ ก็อย่าง อย่างที่เคยเรียนให้ทราบว่า ทำงานวิจัยครั้งนี้ก็คือมี มีจุดเริ่มต้นมาจากท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิรเดชแจ่มสว่างที่ท่านกลับมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วท่านก็กำลังหาลูกศิษย์หานิสิตมาช่วย มาช่วยงานวิจัยโครงการ ก็เลย ก็เลยได้มีโอกาสไป ไปเป็น จะบอกว่าเป็นทั้งลูกศิษย์นะคะ เป็นทั้งนักวิจัย เป็นผู้ช่วยนักวิจัย แล้วก็สุดท้ายก็คือได้มีโอกาสเป็นผู้ร่วมงานนะคะ เป็นผู้ร่วมในโครงการวิจัยหลังจากที่เรียนจบแล้วเป็นอาจารย์แล้ว ก็ได้มีโอกาสเป็น เป็นอยู่ในส่วนร่วมของงานวิจัยนะคะ โดยที่งานวิจัยนะคะ งานนี้ก็มีโอกาสที่ได้ ได้เรียนนะคะ ได้ ได้รู้ แล้วก็ในช่วง ในช่วงที่เริ่มงานวิจัยสมัยเป็นนิสิตอย่างเงี้ย ก็เริ่มจากการที่ทำปัญหาพิเศษนะคะ แล้วก็พอเรียนต่อปริญญาโท อาจารย์ อาจารย์ท่านก็ ไหนไหน ไหนไหนอยู่ช่วยโครงการวิจัยและช่วยดูแลนิสิต รุ่นน้องๆด้วย ก็เลยเหมือนกับเป็นงานวิจัยที่น้องๆทุกคนก็เราก็จะไปมีส่วนร่วมอยู่ในงานวิจัยของเขา ก็คือรู้ รู้ขั้นตอนการทดลอง เพราะว่าอาจารย์ อาจารย์ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิรเดชท่านให้เราเป็นคนดูน้อง เพราะฉะนั้นงานวิจัยของนิสิตทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ท่านก็จะผ่านมือเรา เราก็จะรู้ขั้นตอนของงานวิจัยทุกอย่างนะคะ แล้วก็พอมาเป็น มาเป็นโครงการนะคะ มา มาเป็นผู้ร่วมโครงการอย่างเงี้ย อาจารย์ท่านก็ แนะนำสอนทุกอย่างนะคะ รวมถึงให้ ให้แนวคิดว่าเราจะทำงานวิจัยเพื่อให้มันประสบความสำเร็จ โดยการที่จุดเป้าหมายของ ของงานวิจัยก็คือให้เชื้อราให้จุลินทรีย์เหล่านี้มันไปถึงมือเกษตรกรให้ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนทางวิชาการซึ่งมันจะต้องเป็นเรื่องลึกๆ เป็นเรื่องยากๆ เป็นกลไกที่อาจจะต้องเน้นไปทางด้านโมเลกุล หรือว่าทางด้านอะไรที่มันลึกลงไป แต่เกษตรกรสัมผัสเรื่องเหล่านั้นน่ะค่อนข้างยาก เราต้องแปลงมาเป็นคำพูดหรือว่าเป็น เป็นภาพหรือว่าเป็นการอธิบายที่หรือแม้แต่กระทั่งวิธีการใช้ที่ง่ายๆ เพื่อให้เกษตรกรสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ เพราะว่ายก ยกตัวอย่างอย่างเช่น เรามีจุลินทรีย์อย่างเงี้ยนะคะถ้าเราผลิตเราผลิตในในห้องปฏิบัติการในใช้วิชาการทำเนี่ยมันจะทำได้ง่ายมันจะปลอดมันจะปลอดภัยมันจะได้เชื้อบริสุทธิ์แต่เกษตรกรจริงๆอ่ะเขาทำแบบนั้นไม่ได้เขาทำให้เป็นเชื้อบริสุทธิ์เนื่องจากเขาไม่มีห้องแลบนะคะเราเราอาจจะต้องทำในรูปแบบที่ให้ง่ายหน่อยเป็นงานวิจัยที่ถึงมือเกษตรกรได้ง่ายอาจารย์อาจารย์จิรเดชท่านก็เลยพัฒนาว่างั้นเรามาเรามาทำงานวิจัยที่ให้ถึงมือเกษตรกรจริงๆโดยงานวิจัยชิ้นแรกแล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็นงานวิจัยที่ได้รางวัลด้วยนะคะก็คือการพัฒนาเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้มาอยู่ในรูปหัวเชื้อ นะคะผลิตมาอยู่ในรูปหัวเชื้อแบบนี้ซึ่งพอมาเป็นหัวเชื้อแบบนี้แล้วอ่ะเกษตรกรเขาสามารถไปผลิตขยาย อันนี้จากหัวเชื้อเล็กๆขวดนี้เขาสามารถเป็นผลิตเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาใช้เองเมื่อเวลาที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นมันจะเป็นงานวิจัยที่เขาได้ลงมือทำด้วยตัวเองแล้วต้นทุนอันนี้มันก็ไม่แพงมากนักเขาสามารถผลิต เชื้อราไตรโคเดอร์มาไว้ใช้เมื่อเวลาที่เขาต้องการได้อย่างสะดวกแล้วก็ใช้อุปกรณ์ใช้อะไรที่พื้นๆธรรมดาธรรมดานะคะ ตอนที่ไปนำเสนออันนี้ก็คือท่านก็เป็นโครงการวิจัยร่วมกันนะคะวิธีการง่ายๆเลยก็คือเอาหัวเชื้ออันนี้ใส่ลงไปในข้าวนะคะแล้วหลังจากนั้นก็บ่มไว้ประมาณสักเจ็ดวันก็จะได้เป็นเชื้อเป็นเชื้อสดเราจะเรียกว่าเป็นเชื้อสดขึ้นมาแล้วก็เกษตรกรสามารถเอาเชื้อสดอันนี้ไปใช้ได้ เมื่อเวลาที่เขาต้องการเลยเขาอยากใช้เขาอยากใช้เมื่อไหร่ก็ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยถือว่าอันนี้เป็นเป็นงานวิจัยที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับการที่เกษตรกรเขาสามารถจะควบคุมศัตรูพืชได้โดยปลอดภัยต่อสุขภาพของเขาด้วยแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าพอมันเป็นงานวิจัยอ่ะทุกอย่างขั้นตอนมันก็ต้องวิจัยจริงๆนะคะว่าจะเอาอะไรมาใช้เลี้ยงไตรโคเดอร์มานะคะจะใส่ลงไปในขวดแล้วเชื้อมันจะตายไหมมันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ถ้าเกษตรกรเขาเอาไปแล้วถ้าเอาขวดนี้ไปแล้วเมื่อไหร่เชื้อมันจะตาย แล้วเมื่อไหร่เขาถึงจะใช้ไม่ได้แล้วอันนี้ทุกขั้นตอนมันคืองานวิจัยที่ที่เราต้องทำเพื่อไปตอบ เขาใช้เขาใช้นะแล้วถึงจะประสบความสำเร็จต้องเป็นไปตามคำแนะนำของเราการเผยแพร่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการจัดฝึกอบรมนะคะการจัดฝึกอบรมเนี่ยมีทั้งที่ภาควิชาจัดภาควิชาจัดขึ้นแล้วก็แล้วก็ให้ผู้สนใจมาเรียนมีทั้งฟรีบ้างมีทั้งจ่ายเงินบ้างอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีของ ฝึกอบรมแล้วก็จะมีเพจนะคะเป็นได้ได้ได้คำว่าโซเชียลเขาก็ค่อนข้างจะนิยมประมาณ Facebook อย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยมีเพจที่เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาโดยที่ในเพจอันนี้ก็จะเป็นแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อเกี่ยวกับเชื้อไตรโคเดอร์มาแล้วก็จุลินทรีย์ที่ใช้ในการควบคุมโรคพืชก็มีลูกศิษย์ที่เข้ามาเรียนโรคพืชอยู่ก็ปีหนึ่งเกือบเกือบห้าสิบคนนะคะก็ถ้าถ้ามีโอกาสได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับไตรโคเดอร์มาให้เขา มันก็มันก็จะมีโอกาสที่เขาอาจจะไปเผยแพร่ต่อ มันก็จะมีโอกาสได้กระจายความรู้กระจายเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับไตรโคเดอร์มาไปถึงคน ได้มากขึ้น ก็อาจจะเป็นการถ่ายทอดอีกทางหนึ่งที่ดีก็ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเป็นเสมือนหลักที่สามารถใช้ในการดำรงชีวิตครับเพื่ออยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับวันนี้ครับเวลารายการค่าแผ่นดินหมดลงแล้วครับยินดีตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ